สวัสดีพี่น้องทุกท่านด้วยนะครับ สำหรับ อี พี นี้นะครับ จะพาพี่น้องทุกท่านนะครับ ไปดูจุด เขาเรียกอะไรอ่ะ จุดนั่งเล่นของ คนแถวเนี้ยสำหรับ biker หรือว่า คนทั่วไปเนี่ยแหละครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็น ชาว biker ครับ ที่ไปถ่ายรูปเล่นแล้วก็ ไปนั่งชิลๆรับลมอะไรประมาณนี้แล้วก็นั่งดูพระอาทิตย์ตก แล้วผมก็ไม่รู้นะครับว่า จุดนั้นน่ะเขาเรียกว่าถนนอะไร แต่พวกผมอ่ะเรียกว่าถนนสีทองนะครับ เพราะว่าตอนกลางคืนเขาจะเปิดไฟเป็นสีส้ม และถ้าใช้โดรนบินนะครับ มันจะเห็นเป็นถนนทั้งเส้นเลยเป็นสีเหลืองสีทองเลย ก็ไม่รู้ว่าตอนกลางคืนจะมีโอกาสบินโดรนให้ดูหรือเปล่านะ เพราะว่า กฎของโดบินโดรนนะครับเขาห้ามบินตอนกลางคืน ก็ถนนเส้นนี้นะครับ มาจากพระสมุทรเจดีย์นะครับ จังหวัดสมุทรปราการ แล้วก็ไปทะลุถึง สมุทรสาครได้นะครับ และบริเวณนี้นะครับ จะมีคนมาถ่ายรูปมานั่งเล่นมาจอดรับลมเนี่ยแถวแถวเนี้ยเยอะมาก แล้ววันนี้ก็ไม่ได้เห็นพระอาทิตย์ตกนะครับ เพราะว่าเมฆเยอะมาก เป็นเมฆฝน ก็เสียดายเลยวันนี้ <laughs> และส่วนใหญ่คนเขาจะมาตอนประมาณห้าโมงครับ หลังห้าโมงเนี่ย คนจะเยอะมาก เนี่ยดูบริเวณเนี้ยโล่งมาก อ่า และนี่ใกล้ๆจะถึงแล้วนะครับ เลี้ยวไปทางบ้านคลองสวนนะครับ ตรงไปน่าจะเป็นท่าข้ามบางขุนเทียน แล้วก็ทะลุไปสมุทรสาคร ถ้าเลยไปตรงนู้นจะมีวัด อะไรนะ วัดพันท้ายนรสิงห์ เอ้ยไม่ใช่ วัดศาลพันท้ายนรสิงห์ แล้วก็จะเป็นจุดชมวิวปลาโลมาสีแดง หรือเรียกอย่างหนึ่งคือสะพาน สะพานแดง เออ สะพานแดง นี่ ชาวไบเกอร์นะครับ จะมาถ่ายรูปแถวๆนี้เยอะ นี่เห็นไหมครับ อันนี้กลุ่มบิ๊กไบค์นะครับ <laughs> นี่ นะครับ <laughs> และตรงนี้นะครับ เป็นพระอาทิตย์ตกแล้วก็ ถ่ายรูปสวย ลมเย็น ดูจากผิวน้ำดูก็รู้นะครับ ไป เดี๋ยวผมให้ดู จากมุมสูงนะครับ ก็ผมไม่รู้ว่าจะปักหมุดยังไงนะครับ ก็ มาจาก เขาเรียกอะไรอ่ะ มาจากสมุทรสาคร ขี่มาเลยวัดหลวงพ่อเต่ามาหน่อยนึงนะครับ มันก็จะมีทางแยกนั่นแหละ เข้ามาทางนี้แหละครับ ก็เดี๋ยวพวกเราจะถ่ายรูปเล่นถ่ายรูปรถรูปอะไรเล่น เดี๋ยวเวลาตอนกลางคืนเดี๋ยวผมจะถ่าย ไฟให้ดูนะครับ ว่ามันเป็นไฟสีอย่างเงี้ย <laughs> ทุกคนครับเราไม่รู้ว่าเราจะอยู่ยัน ไฟเปิดหรือเปล่านะ เพราะว่าตอนนี้ เมฆฝน มาทางนี้เลย <laughs> มืดมาก ถ้าฝนไม่ตก เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูนะครับ แต่ถ้าฝนตก ก็คงหมดโอกาสถ่ายตอนกลางคืนให้ดูนะครับ เดี๋ยวเราขอลาไปก่อนดีกว่าเนาะ เพราะว่าเผื่อเราหนีฝนเลยทันทีอะไรเงี้ย ก็สำหรับ อี พี นี้
บ๊ายบายค่ะ
ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ นี่นะครับทุกคนเปิดแล้วไฟ นี่ผมถ่ายให้ดูก่อน ทุกคนหนีกันหมดแล้ว <laughs> ฝนฝนมาหมดแล้วไปก่อนนะครับ นี่นะครับ นี่ช่วงระหว่างกลับบ้านผมหันมาดูเออตรงนี้จะเห็นจะเห็นแบบชัดหน่อยว่าเออมันไปมันจะเป็นถนนสีเลยนะครับสีทองตามไฟเนี่ย มันจะเห็นชัดหน่อยนะตรงนี้ ก็ เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ หนีฝนก่อนนะครับ <laughs> สวัสดีครับ ลาไปรอบสอง